สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายพิวิทย์ภูมิเพิ่ม เลขที่ 16 ป 2/3 โรงเรียนเซนต์ดอมินิก จากคลิป Global Warming นะครับ จะเห็นได้ว่าสาเหตุที่ทำให้เกิดภาวะโลกร้อน ก็เพราะว่าก๊าซเรือนกระจกที่เพิ่มขึ้นจากการทำกิจกรรมต่างๆของมนุษย์ ไม่ว่าจะเป็นควันจากรถยนต์ เครื่องบิน ควันขาวจากโรงงานอุตสาหกรรม การเผาป่า เผาทุ่งนา เผาขยะ และอื่นๆอีกมากมาย และผลกระทบของภาวะโลกร้อนนั้นมีให้เราเห็นอยู่บ่อยๆนะครับ อย่างที่เห็นได้ชัดคือ สภาพอากาศแปรปรวน ภัยธรรมชาติที่รุนแรงมากขึ้น น้ำท่วม แผ่นดินไหว ในอนาคต ภาวะโลกร้อนก็จะรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ผมจึงอยากรณรงค์ให้ทุกคนใช้พลังงานอย่างคุ้มค่าและประหยัด ลดการเปิดปิดไฟ ใช้วิธีปั่นจักรยานแทนใช้รถยนต์ และอื่นๆอีกมากมาย ที่เราสามารถช่วยได้นะครับ ขอบคุณครับ